ป่ะ
ไปกินข้าวนอกบ้านกัน
กำลังจะไปกินข้าวกับเพื่อนบ้าน
อ้าวลืมอาวุธ
ต้องเดินลงเขาไปนะเนี่ย
ระวังมดนะ
เขาใส่รองเท้าบูท ไปไหนก็มีสมุนตามตลอด
หญ้ามันลื่น รถพี่เขาเลยขึ้นไม่ได้ ปั่นขึ้นมา
นี่กำลัง เดินลงเขาไปข้างล่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืม มัวแต่ถ่าย
ข้าวยางพี่ ได้ไหมเห็ดอ่ะ เป็นเห็ดอะไรอ่ะ เห็ดโคนไม่เจอเหรอ เห็ดโคนไม่มีใช่
นี่มาถึงแล้ว
ยังไม่ได้ฆ่า
ฆ่าแล้ว ไม่ฆ่าไม่ได้ งูเห่างูนั่น
เสียให้ดู
ไหนเจ
อ๋อผม
องูเหรอ
เคยเข้าห้องนอนอยู่
งูอะไร
มันเป็นพวกงูเหลือมงูอะไรพวกเนี้ย
พวกนี้มีพิษไหม
ไม่มีงูเหลือม พี่ฆ่าไปแล้วนี่
อุ้ย
ก็ยังไม่ตาย ยังไม่ตายรอด
ไหนใครเห่า อ๋อเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่น โอ้โคตรดุ โคตรดุ เห่าอะไร เห่าอะไรฮะดุเกินนะ ดุเปล่า <laughs> เอาแน่จริงอย่าหนีดิ
ห้ามยกมือใส่ ถ้ายกมือใส่แล้วได้สวย งูเราก็กลัวไว้ก่อนแล้วเนาะ
ตามสองตัวตามตลอด น่าเบื่อ
มันก็อย่างนี้แหละ
โอ้บาน โอ้ยเป็นบานเฟียมแล้วนี่พี่
ฮะ เราอะเฮ้อ
อืม
ลืมสนิทลืม
นี่คือแตงกวา
เนาะ
ลืม
แตงกวายักษ์ดูสิ
แม่ไม่ได้เทน้ำไปให้มันกินเลยยาย
วันนี้ถ้วยเล็กมันอะ
แตงกวาหรือฟักวะเนี่ย
ไม่จะให้มันกิน
ไปไหนล่ะ
ผัดซีอิ๊วเนี่ย
ใหญ่เบ้อหึทึ
ถ้วยเล็กมันอะ ถ้วยเล็กมันอยู่กับฉัน
ให้มันกินผัดวุ้นเส้นเนี่ย
ฮะ
กินผัดวุ้นเส้นไม่พอแล้วมั้ง เนี่ยมา
ไม่ถ้วยเล็กจี้เศษอีกหลุม
มันจะเสร็จไปสองตัวนี่แบบ
นั่นเนี่ยตัวเราไม่อยู่นี่
นี่กับข้าว
ถ้าไม่เอาเล็กอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาข้าวไหมไหม
น้ำพริกข่า
เอาข้าวไหมไหม
ปลาร้าสับ
เอาได้หมดพี่
กุนเชียง
ไม่
ต้มยำปลากรอบ มีผักแกล้ม นี่แตงกวายักษ์
ถ่ายใกล้จังเลย
ใช่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
หอมฉุยเลยเนี่ยหอมหอมไหมหอมไหม
นี่
น้ำ
บรรยากาศกินข้าวกับเพื่อนบ้าน
แก้วไม่เอามายกมาเขา
พี่เผลอแป๊บเดียวเองนะวิ่งไปเก็บใบมะกรูดแป๊บเดียวหนึ่งหอมฉุยเลย
เนาะ
หอมเข้า
แก้ว น้ำ กินน้ำอุ่น
คุณค่านะ
ทำช่อง YouTube ด้วยเหรอ
จ้ะเพิ่งเปิด
เออเออก็ดีจะมีโอกาสได้ได้เนาะเป็นรายได้พิเศษด้วย
กินอิ่มแล้วกำลังจะกลับบ้านค่ะ
เดี๋ยวจ้าบ๊ายบายนะคะอย่าลืมมาที่กับหนูด้วยนะคะ
คนจะชอบนะชีวิตบ้านนอกบ้านนอกอ่ะนะ เรายังชอบดูเลยไอ้ของลาวของอะไรที่ไปถ่ายอ่ะคนไทย
ดู มืดตึบ <laughs> มืดตื้อ
อ่ะ ถือเอง
มองไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ
ดีนะจ๊ะ ใส่รองเท้าให้ดีนะคะ
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีไฟฉายนี่แย่เลย
โอ้คุณนายเขาจะนอนเขา
นี่เห็นดาวด้วย ไม่ถ่ายแล้วจ้ะ มองไม่เห็นทาง พอกัน มืดเกิน